มันอยู่ในกาย
มันมีซุ้มใหญ่อยู่พี่อันนึง
ที่เหลืออย่าไปสนใจเลยได้อันก็เอาแล้ว เนี่ยเดี๋ยวก็ถ่ายมา
ไม่ชุดชุด
ไม่ไม่ใจตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยว ไอ้น้องคนเจ็บมานี่ มาน้องมา
ผมนั่งอยู่ครับก็น่าจะวางวางการประการหน้าอยู่แล้วก็มีหนึ่งนายหนึ่งนายนั่งอยู่ด้านหลังทางวางหลังแล้วก็อีกหนึ่งนายนั่งด้านในดูกล้องวงจรปิด
มีสามสามคนนะ
ครับ ผมนั่งอยู่ครับ แล้วพอตั้งด่านเสร็จแล้วก็เข้าไปยกอยู่ด้านในสองนายแล้วก็หนึ่งนายผมอยู่ที่เก้าอี้สีส้ม พยายามมองมองจัดการที่ว่าจะเข้า
ระเบิดชาวบ้านเจ็บไหมไง
ชาวบ้านขี่รถโชเล่ตามหลังมาครับ
นานนานไหม
อ่าประมาณห้าหกห้าหกห้าหก
อืมแต่ที่ช่องช่องเปิดด้านนี้พอดีครับ
จังหวะจังหวะ
ตรงนี้พอดีเลยนะ
แต่มันตกอยู่ข้างในแต่มันมีช่องเปิดมันก็ออกมาได้
จังหวะ จังหวะระเบิดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ชาวบ้านขี่โชเล่หันมาพอดี ก็ระเบิด
เราเจ็บไหม
กูเล็กน้อย
ตรงตรงไหนที่ระเบิด จุดที่ระเบิดจุดที่ระเบิดตก
ลงลงข้างในครับ
ในระเบิด
ประมาณประมาณ
ครับครับ
ใช่ที่ระเบิดข้างใน ถือว่า ช่องรถ
ก็ผ่านมาช่องนี้ครับครับ
ตรงนี้ช่องว่าง
ตรงช่องนี้ใช่ครับ
ชาวบ้านที่โดนสะเก็ดกี่คน
เป็นห้าห้า
ไม่ที่โดนสะเก็ด
ถ้าโดนเลยสองคนนี่คือคนขับรถจักรยานยนต์ที่คนขับรถโชเล่เป็นผู้ช่วยหมู่หนึ่ง
ไม่กี่ตัวใช่ไหมบ้างลวดทำขึ้นมาติดอยู่ข้างในครับ ลวดแล้วก็จะมาอาจจะเข้ามา ครับ เพราะว่าเราก็ที่ไม่เราเจอแค่ตัดไฟกับตัวลบ
คนเดี๋ยวรอที่ไปประชุมมาสองสามเรื่องที่สั่งการแล้วก็มาเนี่ยนะ
เรา
ขอลูกแค่
ถ้าในมุมมองของวัตถุพยานเนี่ยก็ น่าจะมีการเคลื่อนย้ายตัวระเบิดบ้างน่าจะหลังพื้นที่นี้แล้วพื้นที่นี้แล้วหลายหน่วย ทีนี้เราเราไม่รู้ว่า ก็สปจังหวัดน้อง
เป็นกองกำลังตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้
เดี๋ยวก็ไม่ไม่ใช่ผู้จังหวัดครับ
แต่เชิญเชิญสปจังหวัด
ก็มาสั่งการที่ครับ